สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พูดถึงกฎหมาย คุ้มครองแรงงาน นะครับ กฎหมายคุ้มครองแรงงานก็คือว่าด้วย การปกป้องคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐาน ของผู้ใช้ แรงงาน นะครับ ในระบบ คือในสถานประกอบการ คำว่าผู้ใช้แรงงานพวกเราจะไม่เข้าใจเลยนะครับ แต่ต่างประเทศเนี่ยนิยามคำว่าผู้ใช้แรงงานของเขาตามหลัก ของ ILO หรือองค์การแรงงานระหว่างประเทศเนี่ย เขาจะกว้างขวางมาก รวมทั้งข้าราชการทหารตำรวจทุกคนเป็นผู้ใช้แรงงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารภาครัฐ เป็นผู้ใช้แรงงาน เขาถึงมี อนุสัญญา ILO ฉบับที่ 87 และ 98 รองรับ ว่าด้วยสิทธิเสรีภาพในการรวมตัวการเจรจาต่อรองพวกนี้ แต่รัฐไทยยังไม่ให้สัตยาบัน ตรงนี้นะครับอาจจะเกรงว่าเมื่อรับแล้วข้าราชการทหารตำรวจอาจจะตั้ง สหภาพแรงงานมีสิทธิการรวมตัวในการเจรจาต่อรองได้นะครับนี่ก็คือ ข้อสังเกตหนึ่ง แต่วันนี้เรามาพูดถึง ค่าชดเชย ตาม พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี 2541 นะครับ เราแก้ไขเพิ่มเติมเมื่อปี 2563 คำว่าค่าชดเชยเนี่ย จะได้เมื่อไหร่ บางคนคิดว่าเอ๊ะทำงานมา 120 วัน 4 เดือน ลาออกแล้วได้ไหมทำงานมา 1 ปีไม่ถึง 3 ปีแล้วได้ไหม ค่าชดเชยเนี่ย เขาจะให้ต่อเมื่อถูกเลิกจ้างโดยไม่มี ความผิด แต่ส่วนใหญ่เราไม่เข้าใจเลย เราจะลาออกถ้าเรา กังวลบริษัทจะยุบจะเลิกจะย้าย เขาให้เขียนใบลาออก ก็แสดงว่าเราลาออกโดยสมัครใจ ลาออกด้วยความเสน่หาไม่ได้รับค่าชดเชยนะครับค่าชดเชย เป็นการจ่าย ค่าการสูญเสียโอกาส ของลูกจ้าง เมื่อนายจ้างเลิกจ้าง โดยไม่เป็นธรรมหรือการกระทำอันไม่เป็นธรรมนะครับ นี่คือ ลูกจ้างต้องได้รับสิทธิตรงนั้นแต่เขาจะขู่ว่าถ้าไม่ลาออก จะเลิกจ้างนะจะไล่ออกนะ แบบนี้เราก็ไปเซ็น ใบลาออก สิทธิตาม มาตรา 118 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเราจะไม่ได้อะไรแม้แต่บาทเดียว ค่าชดเชยได้กำหนดไว้นะครับเมื่อลูกจ้าง ถูกเลิกจ้าง นะครับเมื่อเขาไม่มีงานหรืออะไรเศรษฐกิจตกต่ำ เขาเลิกจ้าง เราต้องให้เขาเลิกจ้างนะครับเอาใบเลิกจ้างมา อย่าไปเขียนใบลาออกเด็ดขาด อัตราที่1นะครับเมื่อทำงานตั้งแต่120วันแต่ไม่เกิน1ปี รับค่าชดเชย30วัน วันละ300ก็คูณไป อัตราที่2ลูกจ้างทำงานตั้งแต่1ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน3ปี รับค่าชดเชย90วันนะครับไม่ใช่เป็นเดือนคิดเป็นวัน อัตราที่3ลูกจ้างทำงาน3ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน6ปี รับค่าชดเชย180วัน อัตราที่4ลูกจ้างทำงาน6ปีแต่ไม่ถึง10ปีรับค่าชดเชย240วัน อัตราที่5ลูกจ้างทำงาน10ปีขึ้นไปแต่ไม่ถึง20ปี รับค่าชดเชยนะครับเมื่อถูกเลิกจ้างโดยลูกจ้างไม่มีความผิด300วัน และอัตราสุดท้ายอัตราที่6ขั้นสูงสุดนะครับแก้ไขเพิ่มเติม เมื่อปีที่แล้ว หากลูกจ้างทำงานมา20ปีขึ้นไป นะครับเมื่อถูกเลิกจ้าง นะครับเราอย่าลาออก รับค่าชดเชย400วัน จะมีหลายคนมากนะครับ มาปรึกษาผม เฮ้ยผมลาออกแล้วผมจะได้รับ อะไรบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย ผมจะได้รับค่าชดเชยไหมผมจะรับเยียวยาไหม ไม่ได้เพราะเราลาออก ด้วย ใจสมัคร สิ่งที่จะได้ลาออกก็คือได้ เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ถ้าหากบริษัทนั้นมีนะครับ ถ้าสถานประกอบการใหญ่ๆนี้จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตามพระราชบัญญัติของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพปี 2532 กำกับโดยกลต.ตลาดหลักทรัพย์ คือนายจ้างเอาเงินลูกจ้างมานะครับรายเดือน แล้วก็นายจ้างสมทบรายเดือนอาจจะขั้นต่ำ 3% 4% 5% แล้วก็เอาเงินไปฝากไว้บริษัทบริหาร ตลาดหลักทรัพย์นะครับเมื่อบริษัทล้มบริษัทเจ๊งเงิน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนี้ไม่มีสิทธิ์ไปใช้หนี้ นายจ้างหักเอามาชำระหนี้หักอะไรไม่ได้เป็นเงินก้อนสุดท้ายของลูกจ้างเรียกว่าเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับถ้าบริษัทมีมาตรฐานเราก็จะมีตรงนี้ ถ้ามีบริษัทที่มีสหภาพแรงงานสหภาพแรงงานก็จะเรียกร้องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นหลักเพราะสร้างหลักประกันความมั่นคงคุณภาพชีวิตให้กับลูกจ้างส่วนค่าชดเชย 6 อัตรานี้ นะครับเมื่อลูกจ้างถูกเลิกจ้างนะครับโดยไม่มีความผิดแต่หากลาออก เราก้ำกึ่งว่าเรากระทำความผิดหรือไม่ถูกนายจ้างบอกว่าถ้าไม่ลาออกจะเลิกจ้างนะจะไล่ออกนะ เราไม่ต้องลาออกนะครับ ให้เลิกจ้างมาแล้วเราเอาใบเลิกจ้างนั้นไป ร้องต่อศาลแรงงาน ศาลแรงงานกลางศาลแรงงานภาค 1ภาค 2ภาค มีหมดอุดรธานีเชียงใหม่ชลบุรีสระบุรี ศาลแรงงานกลางก็อยู่กรุงเทพ ถ้าเราไม่รับความเป็นธรรมนะครับนี่คือบอก สิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานของลูกจ้าง ที่ อยู่ในระบบนะครับ ในนิยามของลูกจ้างในสถานประกอบการซึ่งจ่ายเงิน ประกันสังคมเป็นลูกจ้างนายจ้างมีนิติกรรมสัญญากันชัดเจน ถ้าเลิกจ้างต้องได้รับสิทธิประโยชน์6กรณีนี้ครับ วันนี้มาพูดเรื่องสิทธิประโยชน์ตาม มาตรา 118 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน 2541 ครับ สวัสดีครับ